เมื่อวานเลขาติ่ง
ค่ะ
สลายุทธใจหลัก
เลขาธิการพรรคประชาชน อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์ เริ่มจากพรรคส้มแพ้การเลือกตั้ง
ค่ะ
รักษาจำนวนสสเท่าเดิมไว้ไม่ได้
อืม
ดังนั้นแสดงความรับผิดชอบจากไขก๊อกจากเลขาพรรค
ตามที่ประกาศไว้ก่อนหน้าไง ถ้าไม่ถึงสองร้อย
นักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้และนักข่าวก็ถามรวมไปถึงหัวหน้าเท้ง
อืม ค่ะ
เผลอๆก็จะต้องพ้นจากตำแหน่ง
จะออกด้วยไหม อืม
เพราะไปเจอคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
เมื่อไหร่สำนวนจากปปชไปถึงศาลฎีกาแล้วถ้าศาลฎีกา ยังไม่ตัดสินนะแค่รับไว้พิจารณา
อืม
หัวหน้าเท้งก็แน่นิ่งอยู่กับที่แล้ว
ใช่ค่ะ
มีผลกระทบตามมาอีกมากมายมหาศาล
ดีที่สุดออกจากหัวหน้าพรรคไปก่อน อืม
พอนักข่าวไปถามถึง ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่มีปัจจัยเข้ามากระทบกระแทกเยอะ เลขาติ่งก็ให้สัมภาษณ์สรุปประเด็นได้ดังต่อไปนี้หนึ่งก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหาร
ใช่ยกเครื่องเปลี่ยนชุดอะ
หมายความว่าหมายความว่า
อาจจะเปลี่ยนหมดอะอืม
ต้องทบทวนตำแหน่งเลขาพรรคหัวหน้าพรรคด้วย
ค่ะ
ทีนี้จะปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารอย่างไรยังไม่ตกผลึก
ยังยังยังมีเวลา ยังพอมีเวลาใช้คำนี้ดีกว่าอืม
ประ ประเด็นที่สอง เลขาติ่งบอกว่า ไอเต็มพลิตวัชรศิลป์หลานเลิฟของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อืม หล่อเหมือนกัน อืม
แต่เขาเรียกหล่อเล็ก
<laughs> หล่อเหมือนกัน อืม
หรือหล่อน้อย
<laughs>
มีโอกาส ก็มีโอกาสจะขึ้นแท่นเป็นว่าที่หัวหน้าพรรค
ขึ้นแท่น ประชาชนคนต่อไป
คนต่อไป
อืม
ต่อจากหัวหน้าเท้ง
ใช่ค่ะ
ในบัดดลเสียงก็อื้ออึง
อืม
ไม่แค่นั้น
แล้วเลขาล่ะ
การให้สัมภาษณ์การให้สัมภาษณ์ของเลขาติ่งเมื่อวานยังยังข้ามช็อตไปถึงว่าที่เลขาพรรคคนใหม่ด้วย
อืม ใช่ค่ะ มีสเปคออกมา อืม
เลขาติ่งเขียนสเปคไว้ล่วงหน้าเลยนะจะไม่ใช่สส
เออ อืม
เพราะต้องมีเวลาเต็มที่ในการทำงานบริหารพรรคแน่ๆโอ้โห
จัดการภายในพรรคเหมือนแม่บ้านพรรคไง อืม
ในบัดดล
มีสเปคละอืม
ในบัดดลก็อื้ออึงพอสมควร เลขาติ่งพูดเสมือน เขียนสคริปต์กำหนดทิศทางพรรคได้เลยนะ
ใช่ ว่าหัวหน้าพรรคจะเป็นใครเลขาต้องสเปคไหน
เลขาติ่ง พูดเสมือน พรรคส้มมีคณะโปลิตบูโรคอยกำกับทิศทางพรรคเลยนะ คนที่วิจารณ์ดังนั้น มากที่สุดก็คือดรธนพรศรียากูล
งั้นไปถามเขาเลย
ผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย
งั้นไปกันที่ดรธนพรศรียากูลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับ
อาจารย์อย่าวิเคราะห์ให้หมาแก่ฟังคนเดียววิเคราะห์ให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ฟังได้ฟังด้วย
ครับ ครับพี่ ครับพี่
เชิญเลยถอดรหัสจากคำให้สัมภาษณ์ของเลขาติ่งแล้ว
เอา
มองยัง
คอมเมนต์
ครับพี่
ไงต่อ
อย่างไรครับ
เอาข้อแรกเลยนะพี่ถ้าเลขาธิการพรรคท่านพูดแบบนั้นเนี่ย ก็แปลว่าพรรคพรรคสีส้มเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคมวลชนแล้วครับ
อืม
ก็แปลว่าพรรคนี้ มีเจ้าของ นะครับเพราะว่ากำหนดโน่นกำหนดนี่แทนสมาชิกพรรคก็ได้ด้วย
อืม
ทั้งทั้งที่การกำหนดตัวผู้บริหารพรรคเนี่ยมันต้องมาจาก มันต้องมาจากที่ประชุมใหญ่สมาชิกพรรค
ครับ
ไอการมาบอกว่าคนนู้นจะเป็นหัวหน้าคนนี้จะเป็นเลขาเนี่ย ก็ชัดเจนแล้วว่าพรรคสีส้มนะครับก็มีเจ้าของ
ครับ
นะฮะแล้วจะต่างอะไรจากพรรคอื่นๆที่เราไปนินทาว่าเขามีเจ้าของ นะครับเพราะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าถ้าพรรคสีส้มยอมรับว่าคณะโปลิตบูโรนี่มีจริงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าพรรคโปลิตบูโรก็ก็ยังจะ ก็ยังจะยึดพรรคนี้ต่อไป นะครับ
ด้วยความด้วยความเคารพอาจารย์
ครับ
ผมแก้แทนเลขาติ่งนิดหนึ่ง
เออ
ถ้าผมเป็นเลขาติ่งผมฟังอาจารย์คอมเมนต์อย่างนี้ผมก็
ครับ ครับ
เออ
จะแย้ง
ครับ
อืม
อาจารย์
ครับ
ผมให้ความเห็นส่วนตัว
ครับ
เออ
ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็น
ครับผม
ต้องเป็นไอติมเออ
ไปตามนี้
ครับผมครับก็ต้องถาม
และอาจารย์จะว่าไง
ก็ต้องถามว่าแล้วเลขาติ่งเป็นใครล่ะฮะ
อ้าวก็เป็นเลขา
นะครับคือเล
เป็นหนึ่งสมาชิกไงอ่า
ติ่ง อ้าวก็เป็นเลขาพรรคอ่ะ
ฮะก็ก็
เออเป็นเลขาพรรคตอนปัจจุบัน
ก็ ในข้อเท็จจริงทางการเมืองก็รู้ว่าเลขาติ่งเนี่ยก็ก่อตั้งพรรคมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็มีสตอรี่เรื่องราวเป็นเพื่อนรักใครอันนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นข้อเท็จจริงทางการเมือง
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าโปลิตบูโรอยากจะได้อย่างนั้นก็เก็บอาการนิดนึงคงไม่เป็นไรแต่อย่ามาแต่แต่อย่ามาออกสเปคล่วงหน้ามันเหมือนล็อกสเปคไอ้นี่มัน
อืม อืม
มันก็ทำให้เกิดคำถามไงว่าตกลงเนี่ยตกลงพรรคนี้เป็นของใครใช่ไหมฮะมันไม่เป็นผลดีต่อพรรคอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ
อ๋อครับครับ
นะครับส่วนส่วนข้อที่สองครับ
เขามี ครับเชิญฮะเชิญฮะ
ครับพี่ครับนิดเดียว
เชิญฮะ
ส่วนส่วนข้อที่สองนะพี่อันนี้มันจะเป็นปัญหาของพรรคด้วยว่า ถ้าเป็นคุณไอติมจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าบทบาทในการนำพรรค ในสภาเนี่ยมันจะแพ้คุณอภิสิทธิ์
ครับ
นะครับเพราะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก๋าเกมกว่า
อืม
นะครับเอาแค่ง่ายๆบนเวทีดีเบตนะครับคุณอภิสิทธิ์นะกินขาดทุกคน
ครับครับอืม
นะครับแล้ว แล้วได้กลับไปในสภาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณอภิสิทธิ์แกอยู่ในสภามาสามสิบกว่าปี
อืม
เพราะนั้นไปไปมามามันจะกลายเป็นว่า พรรคสีส้มซึ่งมีสสเยอะกว่า
อืม
แต่ในการเดินอเจนดาของฝ่ายค้านเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ซึ่งมีสสยี่สิบสองคนจะเป็นคนกำหนด
อืม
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 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พรรคสีส้มก็อาจจะได้จากภาพลักษณ์คุณไอติมเรื่องความรู้ความสามารถไม่ปฏิเสธ
อืม อืม ครับ
แต่ทางการเมืองก็คิดให้ดี
ครับ
นะครับว่ามันมีตัวเลือกอื่นไหมที่สมาชิกพรรคเขาอาจจะมีโอกาสเสนอชื่อขึ้นมามาแข่งกันก็ได้นะครับ
อืม ครับครับด้วยความ
อืม
ครับ
เคารพอาจารย์ประเมินไอติมต่ำเกินไปหรือ
ครับ ครับ
เออ
เปล่า ประเมินไอติมต่ำไปหรือเปล่า
ไม่ต่ำละพี่ คือผมผมไม่ได้ประเมินเรื่องความรู้ความสามารถนะครับเพราะผมรู้ว่าคุณไอติมมีความรู้ความสามารถ
ห้าห้า ครับ
แต่ในทางการเมืองเราต้องยอมรับที่
อืม
นะครับว่าประสบการณ์ในสภาคุณไอติมเนี่ยเทียบกับเทียบกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันห่างกันจริง
อ๋อมา
อืม
มา
ๆนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นลีลาคุณอภิสิทธิ์ในการแย่งซีนนะครับสารพัดพรรครวมถึงหัวหน้าเท้งรวมถึงพรรคสีส้มในหลายๆเวทีดีเบตเนี่ย
ครับ
สภาพแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกในการทำงานในสภา
อืม อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งงานนี้แหละต้องบอกว่า
อืม
ไอ้หนูก็ลอยลำเลยครับสบาย
ครับ
อ่ะ
ครับผม
คุณนภรแล้วดูทรงแล้วเนี่ยพรรคประชาชนถ้าไม่ใช่คุณไอติมมีใครที่อยู่ในสเปคที่น่าจะเหมาะสม
ครับ
แล้วพอที่จะสูสีกับคุณอภิสิทธิ์ได้
ผมคิดว่าอาจารย์ต้นก็ไม่เลวนะ
นี่
นะครับเพราะเพราะแกก็เป็นแคนดิเดตนายกอันดับสาม
อืม อืม
นะครับแล้วแล้วอีกหลายคนเอา ผม จะพูดถึงใครดีอ่า The Professional หลายๆคนก็เป็นได้
ครับ
ครับเอาอย่างอาจารย์มุนินเนี่ยถ้าท่านท่านก็มี
อืม
เอฟ ซี เป็นสีส้มมากมายนะ
อืม
อืม
ครับสีส้มก็ลองไปเจรจากับท่านดูก็ได้เชิญท่านมาเดินทางการเมืองนะครับท่านก็เป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นเลขาพรรคที่ดีได้
อืมอืม อืม
อืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับผม
อืม อืมอืม
ครับผม
ในสถานการณ์ทางการเมืองอย่างที่เห็นที่เป็นอยู่และเราคาดว่ามันจะเคลื่อนกันไปอย่างไรในวันข้างหน้า
ครับ ครับ
สเปคหัวหน้าสเปคเลขาของพรรคส้มควรเป็นอย่างไรครับ
ผมคิดว่าสเปคหัวหน้ากับสเปคเลขาเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นในการทำงานร่วมกับคนอื่นมากกว่านี้
อืม
นะครับ
อืม
อืม
คือผมไม่ปฏิเสธความชัดเจนในสไตล์ของคุณเท้ง
อืม
นะฮะแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าในการทำงานในสภาหรือจะผลักดันประเด็นต่างๆเนี่ย มันต้องประนีประนอมกับ กับหลายขั้วอำนาจมากในสังคมไทยครับเพราะนั้นถ้าได้คนที่มีบุคลิกนะครับที่ยืดหยุ่นนะครับแต่เหนียวในจุดยืนแต่ยืดหยุ่นในท่าทีนะ
ครับ
อืม
ครับอย่างอาจารย์ต้นนะครับหรืออย่างอาจารย์มุนินก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกัน เลขาพรรคก็ต้องพูดตรงๆนะพี่ จะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและถ้าเป็นระบบเขตได้จะยิ่งดีอันนี้ผมเห็นผมอาจจะเห็นต่างติ่ง
เห็นต่าง อืม
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนไม่เป็นสสเขตนะรู้หรอกว่าจะเข้าถึงชาวบ้านยังไง
ครับ
อันนี้อันอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆคนเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้ feeling นี้แน่นอน
อืม
นะครับลองคุณติ่งลองไปถามสสเขตในพรรคก็ได้
อืม ครับ
นะครับว่ากว่าจะได้แต่ละคะแนนเนี่ยน้ำตามันจะโอ้โหทะเลขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับครับ
อืม
แต่คราวนี้แต่คราวนี้เลขาติ่งเขาก็บอกว่าถ้าเลขาเป็นสส
ครับ
จะไม่มีเวลาในการบริหารจัดการพรรคเท่าที่ควรจะ
ครับ
อืม
กลายเป็นจุดอ่อน
ครับผม
อืมอืม
ฮะก็มันก็ได้พิสูจน์แล้วนี่ฮะเพราะคุณติ่งก็ไม่ได้เป็นสส
อืม
นะครับแล้วก็พรรคก็แพ้ขณะที่พรรคภูมิใจไทยอ่ะชัยชนกเป็นสสนะครับได้เกือบสองร้อยอ่ะ
โอ้โห
นะครับมันก็เห็นกันง่ายๆอย่างนี้แหละ
เออ
เปรียบกันได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบกันได้อย่างนี้เลยเหรอ
ตรรกะชั้นเดียวเชิงเดียว ตรรกะชั้นเดียวเชิงเดียว
เอ้าก็ อ่ะก็ก็มันชัดเจนใช่ไหมฮะก็คุณติ่งบอกว่าไม่ควรเป็นสสแต่พรรคที่เขาชนะถล่มทลายเนี่ยเขาเป็นสส
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เห็นชัดๆนะฮะไม่ต้องเปรียบเทียบกันเยอะผมดูตามเอาพุตที่เกิดครับผมไม่มีมโนเรื่องแบบนี้ตรงไปตรงมานะ
อืม
อืม
ครับ
อาจารย์ผมสังเกตนะอาจารย์อาจารย์เนี่ยเชียร์อาจารย์ต้นคุณวีร
ครับ ครับ ครับ
เออ
ยุทธ์
ครับ
อยู่หลายจังหวะมาก
ฮะ
อืม
เหมือนชื่อนี้
ครับผม
คาอยู่ในหัวใจของดรธนพรศรียากูล
เออ
ครับผม
ด้วยความเคารพกระดูกการเมืองของอาจารย์ต้นวีรยุทธ์มัน
ครับ ครับ
มันแข็งพอแล้วเหรอกระดูกแข็งกระดูกการเมืองแข็งพอแล้วเหรอ
เออ
คือตอนนี้เนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยนะครับกระดูกการเมืองเนี่ยนะครับมันสะสมกันได้ด้วยการเวลาถูกไหมฮะ
อืมอืม
แต่ว่าไอ้ท่าทีที่ยืดหยุ่นในการคุยกับคนอื่นเนี่ยอันนี้มันสำคัญที่สุด
อืม
นะครับเพราะไม่เช่น
อืม
อืม
นั้นมันก็จะกลายเป็นเอเลี่ยนอยู่พรรคเดียว
ท่าที อ๋อท่าที
อืม
แล้วสุดท้าย
มองที่ท่าทีอืม
ฮะแล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นพรรคที่ถูกมองว่าใครๆก็ทำงานร่วมกับพรรคนี้ไม่ได้
อืม
ซึ่งในทางการเมืองมันไม่เป็นประโยชน์เลยเพราะมันไม่ใช่แค่พรรคการเมืองไงพี่มัน
อืม
ค่ะ
จะกลายเป็นว่าระบบราชการก็ไม่อยากทำงานร่วม ใครๆก็ไม่อยากทำงานร่วมไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ครับพี่
อืม
ครับผม
น้องๆเขาก็จะวิจารณ์อาจารย์กลับว่าอาจารย์มองด้วยมุมมองการเมืองเก่า
พี่
อืม
ฮะ ก็เข้าใจครับพี่ แต่ว่าไอ้การเมืองเก่าเนี่ยก็มันก็ชี้วัดกันง่ายๆด้วยผลการเลือกตั้งเนี่ยแหละครับ
อืม
ครับผลการเลือกตั้งกับการเมืองเก่าเขาชนะมาสองร้อยอาจจะให้เข้าใจว่าไงอ่ะเข้าใจพี่ ใช่ไหมครับก็ถ้าการ
เอา
ถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งที่ส้มเขาทำมาแล้วมันดีมันก็ต้องชนะไปแล้วสิพี่
อืม
ครับ
นะครับเพราะชาวบ้านชาวบ้านก็ก็ไม่ได้โง่ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผม
อืมโอเคครับขอบพระคุณ
อ่ะ
ครับครับ
มากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะดรธนพรคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดรธนพรศรียากูลนะคะเป็นผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนี่มุมมองของอาจารย์ธนพรนะ อืม
นี่ถ้า
มุมมองอาจารย์ธนพรนะชัดเจนนะ
นี่ถ้าผมเป็น เป็น
ไอติม
ถ้าผมเป็นเอกธนาธร
<laughs> อืม ยังไง
ไม่ไม่พูดดีกว่า
จะทำอะไรจะทำอะไร อืม
สุดท้ายนะ ละครน้ำเน่า เรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งถึงโปลิตบูโรพรรคส้ม
อืม อ่ะ